สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องอุ้ยขึ้นนั่นแท้ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะ นี่มาละ
อ้าวสวัสดีค่ะนะคะ ออกมาเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะน้ำตาล
ใช่ค่ะ
วันนี้มาอะไรเอ่ย
มาถ่าย MV ของพี่แพรว
วันนี้ออกพื้นที่นะคะเนาะใกล้ๆบ้านนะคะมาถ่าย MV ของบอสนะคะ ซึ่งเป็น cover MV นะคะระหว่างบอสกับ น้องหมีเนาะ
พี่หมี
นะคะพี่หมีเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้ติดตามวันนี้ก็น้ำตาลก็ได้ติดตามด้วยนะคะเด็กๆทั้ง3คนนะคะน้องโกกิน้องน้ำตาลและก็น้องเคสนะคะตามมาด้วยเพราะว่า
ค่ะ
มาดูถือว่าเป็นการแบบมาเรียนรู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาเรียนรู้ acting นะคะเดี๋ยวน้องเคสเข้ามาด้วยนะคะน้องเคสมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ทั้ง3คนก็ตามเข้ามานะคะตามมา
โทรศัพท์เด็ก ผู้ดัก
ที่กองถ่ายด้วยนะคะเพื่อว่าบอสจะให้เรียนรู้เกี่ยวกับ acting การแสดงออกใช่ไหมคะของอาแพรวของพี่หมีนะคะว่าเวลาที่สื่ออารมณ์เพลงใช่ไหมคะเวลาที่สื่ออารมณ์เพลง
อุ้ยกล่องสั่น
จะประมาณไหนนะคะแล้วก็การทำงานแบบจริงจังเนี่ยประมาณไหนเพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆวันนี้ถือว่าเป็นการเรียนนะคะแบบ นอกสถานที่นะครับแบบเรียนเรียวๆจริงๆเลยเนาะน้ำตาลรู้สึกยังไงเห็นการ acting ของพี่แพรว
ก็ตอนแรกก็เบิ่งแล้วก็มักเลยแล้วก็แม่คิงก็บอกว่า เออนี่คือการเรียนรู้แล้วก็ไว้เบิ่งเวลาเราแสดงจั่งซี้เราก็สิรู้ว่า
ใช่
นี่คือตัวอย่างนะก็คือไม่ต้องอายก็คือนะการแสดงก็คือการแสดง
ใช่ค่ะ ซึ่งเพลงแรกก็คือเป็นMV ของพี่เต้ยนะคะ ถ่ายไปแล้วเรียบร้อยน้องเคสนะคะ แต่ว่าก็ยังรอแต่ว่าเพลงนี้จะออกในวันพรุ่งนี้นะคะ เพลงของพี่เต้ยจะออกทีหลัง
อืม
เพลงแรกของพี่เต้ยคือเด็กๆก็เป็น MV อันแรกใช่ไหมคะน้องเคส
ใช่ค่ะ
ที่ได้เล่น แล้วก็เป็นเต้นประมาณว่าเป็นเต้นแบบเป็นอารมณ์แบบสาวบ้านๆใช่
ไม่เคยเลยแม่น แล้วก็เต้นเทื่อแรกที่แบบถ่าย MV หรือว่าลง YouTube กับ
เป็นอารมณ์แบบสาวบ้านๆแล้วแบบไปเต้นรถแห่อะไรประมาณนี้
เต้น 3คนนะคะ
ซึ่งอาแพรวก็จะบิ้วสุดอยะสุดตัวว่าเต้นประมาณนี้เต้นประมาณนี้อะไร
ทุกคนบิ้วบิ้วอยู่ข้างหน้าแล้วแบบ
ใช่ไหมคะก็คือประมาณว่าให้ปล่อยออกมาเต็มที่เต้นออกเต็มที่แต่วันนี้ก็จะเป็นคลาสอีกคลาสหนึ่งที่ ให้ดูถึงการแสดงออกถึงการ สีหน้าใช่ไหมคะอารมณ์แล้วก็การสื่อแบบว่าเป็นอวัจนภาษาคือสื่อสารด้วยมือ ถ้าเกิดจะโกรธคนนี้จะสายตาจะเป็นยังไงวันนี้เราก็ได้มาเห็นถือว่าเราเป็นการเรียนรู้นะคะเดี๋ยว MV เพลงต่อๆไปน้องเคสน้องน้ำตาลน้องโกกิก็จะได้เป็นตัวนักแสดงนะคะซึ่งที่อาแพรเอามาวันนี้เพื่ออยากให้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ติดตามกองถ่ายเนาะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้ไปดูเบื้องหลังด้วยนะคะเดี๋ยวก็ได้ไปดูเบื้องหลังกับน้องน้ำตาลน้องเคสวันนี้ก็น้องเคสก็ ได้มาด้วยเป็นไงคะน้องเคสวันนี้
โอ้ยหนูเห็นแล้วหนูขนคิงเลย
อ่ะค่ะคนละสิ
คนคิงลูกใช่ไหมคะ
เอารู้สึกจั่งใด
อ่ะน้ำตาลบางอันนั่งกินอ่ะ
เออ
อ่ะรู้สึกจั่งใดนะ
รู้สึกยังไงบ้างเห็นอาแพรวแสดง
ตอนที่เห็นพี่แพรวแสดงกับพี่หมีตอนที่เพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบว่า
เป็นยังไงล่ะ
คือขณะที่เราแบบยังไม่เห็นอยู่ใน
สื่ออารมณ์ถึงกันสองคนเลย
YouTube ไงเราเห็นแบบตอนถ่ายนี่เรารู้สึกยังไง
อืม เราเห็นเบื้องหลังเลย
เขาก็ รู้สึกแบบเห็นแล้วยังสั่ง
เป็นยังไงล่ะ
<laughs> จังสีเลยบอกยังสิบอก
เอา
เออแต่ว่า
มัน ก็ยังไม่ติดตบกันเนี่ย
เออเหมือนกับคนแบบโกรธกันจริงๆเนาะมันก็ยังแบบคนแบบผิดใจกันคืออันนี้คือเป็น acting นะคะเป็น acting ที่ประมาณว่า
ใช่ค่ะ
เด็กๆวันนี้ก็ได้มาเรียน acting ข้างนอกนะคะก็วันนี้ก็คือนั่งดูนั่งดูแล้วก็แม่คิงก็จะเจาะเลยว่าอันนี้คือเป็นการ acting นะคะเป็น acting เวลาที่แบบเริ่ม take ปุ๊บนะคะสีหน้าอารมณ์นะคะและก็การแสดงออกทางมืออะไรเงี้ยนะคะก็จะต้องเต็มที่นะคะจนกระทั่งสั่งว่า cut ถึงจะเลิกนะคะ
ถึงจะเลิ
เพราะว่า
กอารมณ์นั้นใช่ไหมคะแม่
ตอนที่เราอยู่หน้ากล้องคือเราไม่ใช่ตัวเราเราเป็น
นักแสดง
นักแสดงเนาะวันนี้ก็ได้เรียนรู้อีกบทบาทหนึ่งนะคะอันนี้คืออยู่ด้านนอกแต่ตอนนี้กำลังข้างในก็กำลังถ่ายงาน
ก็เลยจะไม่เข้าไปเพราะว่าเสียงมันจะเข้าตรงนี้ไงใช่ค่ะ
เสียงมันจะเข้าเนาะเพราะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็จะให้น้ำตาลก็คือได้เรียนรู้นะเคสก็จะได้เรียนรู้เพิ่มนะคะเดี๋ยว MV ต่อๆไปเชื่อว่ามีแน่นอนนะคะเดี๋ยวก็จะได้ลงจอเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วก็จะได้พูดแน่นอนนะคะ
แต่แม่คิงอ่ะสอนหนูตั้งแต่วันที่หนูขึ้นไลฟ์สดครั้งแรกเลยแล้วทีนี้แต่ว่าหนูก็บ่ได้สนิทกับแม่คิงใช่ไหมคะแล้วทีนี้ตอนนั้นหนูกำลังขึ้นเมื่อหนูจำได้เลยที่มันถ่ายอยู่ข้างนอกออฟฟิศแล้วแม่คิงก็บอกก่อนที่หนูสิ
ค่ะ ค่ะ
ยืนขาเวทีเลยเด้
เข้าก็บอก แม่นี่เขาไม่ได้แล้วก็เฮ็ดท่าทางไว้เด้ <laughs> แล้วก็บอกว่า
เชียร์สุดพลัง
เราขึ้นไปนี่เราเป็นนักแสดงเพราะว่าหน้ากล้องนี่เรายิ้มไปเลยรำไปเลย่
ใช เต้นไปเลยเต็มที่
แม่คิง แม่คิงเล่าให้ฟังสิคะตอนนั้น
ก็คือตอนนั้นคืออยากบิวอารมณ์ให้เราได้ทำเต็มที่นะคะเพราะว่า คือเหมือนกับว่าเราจะทำให้คนทั้งโลกที่เขาได้ดูเราผ่าน
ไลฟ์สด
social เนี่ยเขาได้แบบสนุกกับตัวเราเพราะนั้นแล้วคำว่าเขินอายคือเราต้องตัดทิ้งไปก่อนนะคะแต่ว่าเด็กๆเวลาเต้นเต้นเสร็จนะคะคืออยากอายแบบอุ๊ยอายอันนี้เรื่องจริงนะครับพี่น้องเรื่องจริงแต่ว่าพอเวลาที่บอกว่าสั่งเริ่มก็คือเขาก็ทำเต็มที่เพราะนั้นแล้วเดี๋ยวถ้ารอชม MV ครั้งแรกที่เต้น เต้นเป็นสาวรถแห่บางคนมีติงมาว่าอุ๊ยทำไมทีม costume ไม่ไปจัดเสื้อผ้าให้กับน้องๆสามสาวบ้างอันนี้คือจะบอกไว้ก่อนว่าคือเพิ่นให้แต่งตัวแบบตามฟรีสไตล์เพราะว่าเป็นเหมือนกับประมาณว่าอารมณ์ประมาณว่าสาวบ้านๆแต่งตัวจั่งใดก็ได้ไปเต้นรถแห่จั่งซี้นะค่ะก็เด็กๆก็เลยได้แต่งตัวไปเองนะคะเพราะนั้นแล้วก็ประมาณนี้นะคะอารมณ์ในเพลงของน้องเต้ยแต่วันนี้ก็คือมานอกสถานที่มื้อนี้เบิ่งๆเห็นไหมคะนี่ก็จะแต่งตัวอีกแบบหนึ่งน้องเคสดูการแต่งตัวนะคะทุกคน
ค่ะ ชิ ลๆแต่งตัวบ้านเราค่ะ ไม่ใช่ว่า ใช่ค่ะ หนูก็ใส่ชุดสีดำเพราะว่าหนูยังบ่ได้ซักผ้าเลยก็
เออ
ไม่เป็นไรนะคะใส่ชุดนี้มันก็เราก็บ่ได้อิหยังเพราะว่า
ชิลๆ
ใช่ค่ะบ่แม่น
ก็คือวันนี้ก็ถือว่าโอกาสแบบมานอกบ้านมาเรียนรู้งานนะติดตามพี่บิ๊กมาแล้วก็พี่บิ๊กก็จะพาไปทานข้าวใช่ไหมคะได้ยินข่าวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะพี่บิ๊กอยากกินมานานแล้วแล้วก็ มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายงานข้างนอกพอดีก็เลยจะไปกินด้วยก็เลยสิกิน
ค่ะ
กินมื้อเดียวเดียวเลยบ่ต้องออกมาดูจั่งซี้แหม
เดี๋ยวถามน้องเคสถามน้องเคสด้วยน้องน้ำตาลวันนั้นรู้สึกยังไงเต้นไปเต้นกันไทหน้าพี่น้อง
เออ แม่คิงก็บิ้วแบบบ่อยู่สุขว่านั่งตึ๊ดๆแม่คิงก็เต้นนำ
เออ คือเด็กๆไม่รู้ว่าการถ่าย MV ที่จะออกมาสู่สายตา ทุกคนนี่มันต้องขนาดนั้นนะคะต้องขนาดนั้นจริงๆอยากได้วิวนี้เราก็ต้องไปจุดนั้นนะครับบู๊ป่าบู๊ดงไปเลยนะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่รองเท้าส้นสูงเลยก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เจาะข้างล่างเขาเจาะเอาแค่ข้างบนก็ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบแล้วก็ว่าไปอะไรประมาณนี้ก็เป็นในรูปแบบนั้นจริงๆนะคะก็คือมันเป็นประมาณว่าเรียนรู้งานนะคะแบบ
ค่ะ แค่เต้น ก็คือลงจริงเลยลงพื้นที่จริง
ลงจริงเลยนะคะ
ลงหน้าก็คือย่างลัดธงไปเลย
อะแล้วน่าสงสารนั่น ตากล้องเนาะน้องเคสเนาะ
แต่กล่องโลกเลยนะ
ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยเอาเว้าดู
เออ อันตุ้ยอั่นลงไปถ่ายเพิ่นลงไปถ่ายงานลงไปถ่ายงาน MV ของ น้องเต้ยใช่ไหมคะลงไปถ่ายงานอ้าวอันลงไปได้อยู่บ่ครับบอสอันหัวหน้าครับลงไปได้ก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วว่าบูป่าเขานั่นพี่น้องลงไปแล้วแบบต้องเปียกก็คือถอดรองเท้าแล้วก็แบบลงไปถ่ายอยู่ใน
แล้วลงไปแล้วเหยียบน้ำเลย
กลางไร่นาแม่นบ่
แล้วคือน่ะมันมีน้ำนำไงประเด็นน่ะ
อืมเปียกนำเพราะนั้นแล้วอันนั้นคือเป็นการทุ่มเทนะครับเพราะว่าอยากให้มุมกล้องออกมาสวยที่สุดเท่าที่แบบว่าอาจจะทำได้นะครับเพราะว่า1ต้องรักษาเรื่องเวลาด้วยเพราะว่า1 ถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนั้นมันเย็นแล้ว
มันเย็นแล้วถ้าเกิดแดดไม่พอแสงไม่พออย่างงี้มันก็จะภาพออกมาไม่สวยเพราะนั้นแล้วเพิ่นก็ฟ้าวถ่ายนะคะแดนเซอร์ก็เต็มที่พี่น้องใครแต่บ่ตกกันแท้นา
คือนัดแบบนัด
แบบปวดอาการแห้งแบบ
คือ <laughs> เราดูตอนนั้นนะ
เจ้าจูดอะ
ตอนนั้นเป็นจั่งใดบ่ได้บอกเราล่วงหน้าเลย
ไม่ได้บอกล่วงหน้าแบบปุ๊บปั๊บเลย
ค่ะ
พี่แพรวโทรมาตอนนั้นเคสทักมาโอ๊ยเคสบ่ได้ทักมาพี่แพรวโทรมาหนูนอนอยู่ตอนนั้นน่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
พี่แพรวโทรมาหนูก็เลยรับสายแล้วพี่แพรวก็บอกว่า ตื่นหรือยังอาบน้ำหรือยังหนูก็บอกว่ายังไม่ได้อาบค่ะแล้วบัดทีนี้พี่แพรวบอกว่าแต่งตัวสวยๆวันนี้จะพาไปถ่าย MV คือบ่เคยฟังเพลงอ้ายเต้ยเลยไงเข้าใจบ่
ค่ะ
ใช่ว่าฟัง
เราสามคนบ่เคยฟังเลยแม่นบ่
ใช่ เพราะอย่างเช่นเคสก็บอกว่าอุ๊ยหนูไม่เคยฟังเพลงคือเด็กไม่เคยฟังเพลงคือเพลงคือไม่ได้ส่งให้มา
ก็เลยไม่รู้ทำนอง
ให้เด็กได้ฟังก่อนแต่ว่าก็รู้ว่าเพลงก็จะประมาณกับเกี่ยวกับรถแห่อะไรประมาณนี้ก็คือมาฟังหน้างานเพราะฉะนั้นแล้วเป็นผลงานแรกของน้องๆนะคะทุกคนขาคือผลงานแล้วของน้องๆสิเป็นจั่งใดก็ให้ติดตามรับชมก็คือประมาณว่าอารมณ์เพลงก็สื่อให้แบบในแนวของสนุกสนานเนาะนะคะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ว่าโจทย์น่ะยังไม่รู้โจทย์นะคะโจทย์เรามาเอาหน้างาน
ค่ะ ใช่
คือวันนั้นคือแม่คิงก็ตามไปกับแม่ปอเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพ่อแม่ก็บ่ฮู้เดะว่ามีถ่ายงานแต่ว่าแม่ปอบอกว่าบอสจะไปถ่ายงานอยู่ตรงนี้เราก็ตามไปสมทบเพราะว่าเดี๋ยวไปดูแลจั่งซี้นะค่ะก็เลยแบบได้ไปเจอกันอยู่หม้องหั้นเลยเนาะ
เรียวๆเลยตอนนั้น หนูก็บ่รู้ว่าสิเจอ
ก็ประมาณนี้ นะคะ
จบคลิปเลยก็ได้ค่ะแม่
โอเคค่ะน้ำตาลปิดคลิปเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงส่ำนี้เด้อจ้าแล้วก็ เพลงอ้ายเต้ยก็อย่าลืมไปเบิ่งเด้อจ้าแล้วก็ แบบผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเด้อจ้าเพราะว่ามันเป็น MV แรกใช่ไหมคะก็พยายามทำให้ดีที่สุดในตอนนั้นนะคะแล้วก็อย่าลืมมาดูไลฟ์สดรอบที่18วันที่21นะคะก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย